เพราะบูชาทวยเทพเทวาประจำวันซะก่อน หลังจากสวดนพเคราะห์แล้ว
เก้านาที ข้าพเจ้า ขอนกราบนมัสการ หลวงพ่อเสาห้า ขอน้อมถวาย ใบสีเทพ ใบสีพรหม ใบสีปากชาม
ตัสสะนะโม ตัสสะภะ มิตุติยามปิพุทธังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสัญจตวะทัสสัญจสหัสวินาศตุอาเสสโตสัมพุทธัสสะ สะยินามามิเสนะสะ ตเรระนะมา หังนมการังติเตโช
สัพพุธัมโม จะเทวานัง
ขอบูชา ทวยเทพสเทวา
มา รับเครื่องบวงสรวง ที่ สักการะ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เปลื้องปาก แข็งแรง นิยมเกิดวันอาทิตย์นะหรือทุกคนทุกท่านตั้งใจบูชาขอพระอาทิตย์เทวา ที่เสด็จลงมา ขอให้กุศลนั้นๆจงพลันสำเร็จ